อ่ะก็สวัสดีนะครับทุกคนเอ่อนี่ก็เป็นคลิปของเดือนมีนานะ มันเป็นคลิปสุดท้ายที่พี่จะลงแล้วนะแล้วก็หลังจากนั้นก็พี่ก็น่าจะกลับมาแล้วล่ะเออถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ก็รออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะแล้วพี่ก็จะกลับมาละตอนนี้พี่ก็อยู่ไทยแต่ก็คงกักตัวอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าไฮไลท์ของฟูจิมะใน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่พี่เล่นไว้ก่อนวันที่พี่จะไปตอนห้าโมงนะก็ไปดูกันเกมแรกไปไปเลยครับอ่าแล้วนี่ก็เป็นเกมแรกนะครับไฮไลท์ของฟูจิมะแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำไมคลิปนี้พี่ถึงพูดเพราะว่าเอ่อมันเป็นคลิปสุดท้ายที่จะลงนะในเดือนมีนานะเออแล้วหลังจากนั้นพี่ก็คงกลับมาละก็คงเป็นคลิปใหม่ๆแล้วล่ะตอนนั้นคือถ้าทุกคนยังไม่ได้เลิกเล่น Slam Dunk ไปนะก็คงจะเห็นกูกลับมาเล่นนะเออหรือว่ากูจะไป Cookie Run Kingdom ดิไอสัตว์นะกูตกกระแสปะเออกูก็ไม่รู้นะตอนนี้เขาฮิตเกมอะไรกันอ่ะก็ดูเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็มันก็แบบเกมทั่วไปอ่ะเออเดี๋ยวดูการชูตดีกว่าการชูตของระดับโลกอย่างพี่อ่ะไม่ว่าพี่จะเล่นตัวไหนพี่ก็เก่งอ่ะน้องๆว่าปะพี่ก็ว่างั้นนะดูดิเห็นปะมาปิดพี่หมดก็เพื่อนก็โล่งเห็นปะฟูจิมะนะกูรู้สึกว่าตั้งแต่กูเล่นฟูจิมะนะกูเอ่อรู้สึกว่ามันชูตแม่นนะฟูจิมะแล้วถ้านี่คือ rune ยังไม่เต็มนะพี่คิดว่าถ้า rune เต็มนี่มันจะแม่นกว่านี้นะฟูจิมะเผื่อๆแม่งอาจจะแม่นกว่ามิสึอิด้วยซ้ำเวลากูเล่นเดี๋ยวแหละ มันไม่เชิงแม่นกว่ามิสึอิหรอกแต่มันหาพื้นที่ได้ดีกว่ามิสึอิซึ่งกูชอบไหมกูก็ชอบนะกูชอบนะฟูจิมะแต่แต่กูก็ชอบมิสึอิมากกว่าอยู่ดีอะเพราะว่ากูคือ main มิสึอิยังไงล่ะเห็นไหมครับมาปิดเราเราก็เพื่อนก็ลงสามแต้มเรียบร้อยนิ่มๆนี่คือไฮไลท์ นี่คือไฮไลท์ที่ทุกคนต้องฟังพี่บ่นไปเรื่อยๆ ก็ ทุกคนคงจะคิดถึงเสียงพี่นะก็ ก็เดี๋ยวกูจัดให้ตอนกูกลับมากูจะด่าทุกคนแบบจัดเต็มเลยเอาไหม <laughs> ก็นะเดี๋ยวจะพูดเรื่อยๆสามนาทีเนี่ยอืมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอ่ะก็ ก็ตอนนี้ก็คงแบบกักตัวก็คงแบบอยู่ในโรงแรมอันน่าเศร้า นอนหงอยๆแบบฉันอยากกลับมา stream ให้ทุกคนดูแต่ก็คงแบบทุกคนก็ไม่ได้ดูแล้วก็ต้องกักตัวกันไปยาวๆอย่างเศร้าสร้อย กักตัวมันจะทำอะไรวะกูสงสัยไหมกูก็คงสงสัยแหละถึงตอนนั้นคือกูคงถ่ายแบบคลิปเล็กๆแล้วก็คงลงแหละว่าแบบเออกักตัวทำอะไรบ้างอะไรก็ตัดต่อในโทรศัพท์ลงแบบสั้นๆอะไรเงี้ยคลิปนาทีสองนาทีให้ทุกคนหายคิดถึงนะหวังว่าทุกคนจะยังไม่ลืมพี่นะ หรือว่าลืม ยังไงหรือว่าลืมเห็นไหมสามแต้มแบบนิ่มๆนี่คือฟูจิมะระดับโลกยังไงล่ะน้องๆเพราะพี่คือฟูจิมะระดับโลกยังไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ พี่ระดับโลกอยู่แล้วอืม รบกวนรุนแรงไป เดี๋ยวเคส่งมาดิเพื่อนวู้วู้วู้ วู้ สวยส่งให้เพื่อนอีกเห็นไหม ฟูจิมะมัน มันไม่โลมก็ส่งให้เพื่อนได้เออถ้าคือมิสึอิแม่งมีหลอกส่งอย่างเงี้ยกูบอกมิสึอิแม่งอย่างโกงเลย เออ นี่ไงไอสัตว์บอกไม่ทัน มาดิมาดิส่งมาเออสวย อือหือนี่คือลูกชุดหลงทางเขาตั้งชื่อว่าลูกชุดหลงทางมันคิดว่าพี่จะเฟกไงพี่ก็คงแบบระดับโลกอะนะอืมจัดบูน จัดบูนก็โดนพี่ไปหน่อๆตอนนั้นถึงตอนนั้นคือพวกมึงก็คือแบบ จบซีซั่นสองหรือเปล่าหรือว่าแบบไป Slam Dunk กัน ในขณะที่กูก็ยังอยู่แบบแรงแรกอะไรเงี้ยเออ ยังไม่ได้เล่นอะไรตบไปเด้มิสึอิงั้นเหรอ ริบอสึอ่าริบอสึมาละชิบหลอกส่งอีกรอบเพื่อนเพื่อนวู้วู้มา สวยหลอกส่งอีกรอบเพื่อนลงอีกแล้วหลอกมาลงลงไม่ลงเอ้ยไม่ลงได้ไงวะไอ้หน้าหี ส่งมา เออไอโดมจะยังดูพี่อยู่ไหมฮะ เลแบ็กยังดูพี่อยู่ไหมท่านสมาชิกทั้งหลายทาโกยากิชัยธรอะไรยังดูพี่อยู่ไหมตอนเนี้ยถ้าดูอยู่ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะก็คือพี่ก็ไม่รู้ตอนนี้มึงยังดูกูอยู่ไหมนะ ก็ตามนั้นแหละใครดูก็คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าคิดถึงทุกคนเหมือนกันอ่ะลงเฉยเลยรบกวนรุนแรงเออมันลงได้ไงวะใช่ไหม เป็นงงนะเป็นงงนะ โชว์ดิโชว์ไปฟูจิมะระดับโลกส่งอีกแล้วไอสัตว์ส่งเก่งจังกู กูทำไปกี่แต้มแล้วลงลูกเนี้ยทำได้เออสวยทำไปกี่แล้วทำไปหกแต้มแล้วเหรอ ดูตรงนี้ดิ ทำไปเก้าแต้มแล้วครับตอนนี้ฟูจิมะ ทำไปเก้าส่งไปสามแอสซิสต์ไปหนึ่ง นี่ลูกที่สิบสอง สิบสองแต้มมาแล้วนี่คือเขาโดนชูจนท้ออ่ะเออจับฟูจิมะไม่อยู่ก็เป็นงี้แหละ ตัวมันเก่งนะ คือหลังๆกูรู้สึกว่าตัวมันเก่งเพราะว่ามันมันแม่นอ่ะตอนแรกกูไม่เห็นว่าแบบไม่ไม่ค่อยมีใครเอาไปเล่นสามแต้มปะ ช่วงนั้นนะไม่ค่อยมีใครเอาไปเล่นสามแต้มคือสองแต้มมันแม่นกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ มันเป็นตัวที่มีประโยชน์กับทีมค่อนข้างสูงแต่คือกูมาเล่นสามแต้ม มันอาจจะมีมันมีอยู่แล้วแหละคนที่เอาไปเล่นสามแต้มแต่คือกูว่ากูก็เล่นสามแต้มไม่ว่ากูจะเล่นตัวอะไรกูก็สามแต้มอยู่แล้วทุกคนรู้โลกรู้ใช่ไหม ทุกคนรู้อยู่แล้ว สามแต้มไปยูฮูไอ้ จะไปสามแต้มอืม มึงว่าโรงแรมที่กูกักตัวกูจะได้กินอะไรวะ ฮะข้าวผัดเหรอ ข้าวผัดกับไส้กรอกนี่ปะ <laughs> เออสงสัยไหมกูก็สงสัยเหมือนกันนะเป็นไงกูพูดถึงอนาคตซะด้วย นี่เป็นคลิปที่อัดวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดมกรานะตอนห้าโมงก็ไม่ต้องสงสัยว่าคลิปมันจะเก่าไหมมันเก่าอยู่แล้วแหละเออคลิปที่ลงๆก็นั่นแหละมันเป็นคลิปที่ตกรุ่นแล้วหวังว่าทุกคนจะดูหวังว่าทุกคนจะชอบก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวตัวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเมื่อไหร่ก็คือจะอัปเดตแบบจับจัดเต็มให้นะอัปเดตแบบแหลมๆอ่ะอืม ถ้ายังเล่นกันอยู่นะแต่คือถ้ามึงไม่เล่นกันอยู่แล้วกูก็แบบ ก็คงไม่ได้อัปเดตนะรอบนี้ก็จะเป็นฟูจิมะที่ทำแต้มแล้วเดี๋ยวรอบเกมที่สองมันจะกลายเป็นฟูจิมะที่แบบเน้นส่งเน้นแบบช่วยทีมที่มีประโยชน์กับทีมมากกว่าเกมที่สองอ่ะ ก็ดูไว้ไฮไลท์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เกมนี้ก็ไม่ได้มาสอนนะเออรอบนี้ไม่สอนมันคือแบบไฮไลท์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเข้าใจใช่ป่ะไฮไลท์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟูจิมะ you know banana is potato you know ส่งมาเพื่อน ส่งมาเพื่อน ลงเอ้ยไม่ไม่ลงอีกแล้วเหี้ยอะไรวะเนี่ย
天才爆発。
เป็นงง ทำไปกี่แต้ม สิบสี่แต้มเหรอ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันเกมที่สองเลยไป โอเคครับนี่ก็เป็นเกมที่สองนะครับเออแล้วก็เป็นเกมสุดท้ายก่อนที่พี่จะไปต่างประเทศเนี่ยอันเนี้ยเออเกมสุดท้ายที่เล่นกับจานหงินะเออ ก็ดูไอจานหงิ เอาแบบดูเร็วๆเลยนะเพราะว่าพี่เวลากระชั้นชิดละเดี๋ยวก็ต้องตัดอีกเนี่ย ไปดูแบบเร็วๆแม่งไปเลยเกมนี้คือแต้มจะไม่ค่อยทำนะครับก็คือเน้นไปส่งให้เพื่อนมีประโยชน์กับเพื่อนมากกว่าอะไรเงี้ย ช่วยทีมช่วยทีมเน้นช่วยทีม ยาฮู เดี๋ยวดูว่ามันจะมีจังหวะคือถ้าสังเกตมันมองไม่มองมองทันว่าไม่รู้อะแต่คือมันจะมีจังหวะที่มันประมาณ สองถึงสาม รอบที่พี่ box out ให้ไอ้หงิกลับมาวิ่ง rebound ทันนะคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นฟูจิมะนะครับเป็นตัวอื่นก็ได้นะที่สามารถ box out ให้เพื่อนได้กลับไป rebound ได้ทันอะลองดูลองสังเกตดู เดี๋ยวใครดูไม่ทันก็ก็ไอ้นี่เอาก็เขาเรียกว่าอะไร ก็กอเอาเขาเรียกกอป่ะไอสัตว์กูโบราณไปป่ะใช่ป่ะ อืมไม่ได้ก็ส่งไม่ได้ก็ส่งเห็นไหม ปึ๊บ สวย อืม เออตบสวยจัดไป อืมเพื่อนโล่งไอสัตว์โล่งไม่ลงไปไงตอนคือตอนนี้พี่ก็ไม่รู้นะตอนนี้มิสอิโล่งไม่ลงยังมีมีอีกป่ะมีอยู่ป่ะเออ พี่ว่าพี่ไม่ได้เล่นเดือนสองเดือนคือแบบพี่ตามพวกเองไม่ทันแน่เลยลงไม่ลงแล้วไอสัตว์ สวยเออ โดนนำหกต่อเจ็ด นี่ครับส่ง สับ เพื่อนชุดลง ไปกันแบบเร็วๆอย่างต่อเนื่อง ได้ยินเสียงรบกวนก็คือเสียงแมวพี่นะไม่ต้องห่วง นี่ไงตบไปดิฟูจิมะยูฮู ลอยละ เพื่อนยัดเพื่อนยัด สวย ทุกตัวนะครับ ถ้าว่างก็ box out ให้เพื่อนด้วยเข้าใจไหมที่อยู่ข้างในอะ box out center ให้เพื่อนไปเล่นง่ายๆถ้าแบบรู้ว่าเพื่อนแบบ rebound สู้ไม่ค่อยได้นะเออ ไอ้งี้บางทีมันก็ rebound สู้ไม่ได้พี่ถึงเข้าไป box out ให้มันอะเกมนี้นะ ไปบล็อก center ฝั่งนู้นเพราะว่าเขามี center สองตัวไงมันไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้วแหละ ไปบล็อก center ฝั่งนู้นแล้วก็ให้ไอ้นี่ อ่ะสามแต้มมาครับสามแต้มแรก ให้ไอ้งี้ได้ shoot rebound นะ ก็ตามนั้นเจเช่ดูดูหลอก เออ อีกทีอีกที ดูไม่ทันแน่เลยตอน box out เพราะมันเร็วเพราะพี่กอเร็วก็ช่างของแม่งเรื่องของแม่งไม่ต้องดูกันหรอกพวกมึงอะ แต่ พวกมึงถึงตอนนี้พวกพวกมึงก็เก่งกันหมดแล้วล่ะพวกมึงก็คงบล็อกกันได้แล้วล่ะใช่ไหมคงบล็อกกันเป็นละ โอเคเกมจะจบละ อืมก็ยังส่ง โอเคเกมจบแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าล็อบบี้ไป โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับกับไฮไลท์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของฟูจิมะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่เกินสิบวันเราคงได้เจอกันแล้วล่ะเออหลังจากนั้นพี่ก็คงออกมาจากเอ่อที่กักตัวแล้วเออเสียงแมวร้องนะก็นั่นแหละคลิปนี้น่าจะลงวันที่ประมาณสิบห้ามีนาไม่ก็สิบหก สิบเจ็ดนั่นแหละมีนาไม่รู้นะแต่เป็นคลิปสุดท้ายที่จะลงแล้วมึงจะไม่เห็นพี่ลงคลิปประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือพี่อาจจะ ถ่ายคลิปโง่ๆในโรงแรมกักตัวก็ได้เออยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะยังไงเจอกันครับขอบคุณมากที่ติดตามและขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่กันถึงตอนนี้ด้วยไว้เจอกันบ๊ายบาย